สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านทาง YouTube Channel นะฮะ นะครับวันนี้ผมจะมาทำคลิป นะครับวิธีการใช้งานเบื้องต้น มินิออสซิโลสโคปนะฮะ ตัวนี้ นะครับมันจะเป็น ไม่ทราบว่ายี่ห้อมันหรือเปล่านะฮะยี่ห้อ DSO หรือเปล่ารุ่น 150 นะครับ ก็ เป็น มินิเครื่องมือช่างนะฮะเอาไว้วัดลูกคลื่นสัญญาณนะฮะ ก็มีหลายๆท่านซื้อมาใช้งาน นะครับ ส่วนวิธีการใช้งานเบื้องต้นเนี่ยนะฮะผมไปหาข้อมูลก็มี ทั้ง ฝรั่งก็มาทำรีวิวและวิธีการใช้งานแต่ว่า ถ้า คนที่ไม่เก่ง ภาษาอังกฤษ นะครับก็ จะเข้าใจได้ยากนะฮะ แล้วก็มี เพื่อนสมาชิกคนไทย นะครับก็มีมารีวิววิธีการใช้งานเบื้องต้นอยู่นะฮะ มีอยู่บ้างแต่ไม่เยอะ นะครับ ผมก็จะมาทำไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะฮะเผื่อ ท่านใดไปหาซื้อ มาใช้งานแล้ว ยังใช้ไม่เป็นนะครับ ก็เผื่อมาค้นหาข้อมูลใน YouTube นะฮะคลิปนี้อาจจะช่วยท่านได้นะฮะสำหรับการใช้งานเบื้องต้นมินิออสซิโลสโคป DSO 150 นะครับเรามาดูกัน นะครับก็เปิดสวิตช์ on เครื่องนะฮะ นะครับในการใช้งานเบื้องต้นนะฮะก่อนที่เราจะใช้งานเนี่ย นะครับ มินิออสซิโลสโคปเนี่ยมันก็เหมือน scope ตัวใหญ่เขาจะมีจุด test สัญญาณนะครับสัญญาณเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม ความถี่1กิโลเฮิรตซ์นะฮะเพื่อเอาไว้ test สาย test รูปสัญญาณว่าตอนนี้ scope เราพร้อมใช้งานหรือยังนะครับสำหรับมินิออสซิโลสโคปตัวนี้นะฮะจุด test จะอยู่ด้านบนนะครับ นะฮะตรงนี้นะฮะตรงกลางที่เขียนว่า 1KZ นะฮะ นะครับเราก็เอาสาย probe เนี่ยมาเกี่ยว นะครับ นะฮะเพื่อ ที่จะดูสัญญาณมันว่าตอนนี้สัญญาณมัน พร้อม คือพวกสายพวกอะไรพวกนี้มันปกติว่าสัญญาณได้ปกติพร้อมใช้งานหรือยังนะครับ ตอนนี้เส้นมันวิ่งนะฮะสัญลูกคลื่นมันวิ่งเดี๋ยวผมอธิบายว่าทำยังไงให้มัน หยุดวิ่งอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมปรับก่อน นะครับทีนี้ไล่จากปุ่ม ด้านซ้ายมือปุ่มแรกเลยนะฮะ ตรงนี้เป็นปุ่ม volt div นะฮะ เต็มๆมันอ่านว่า volt division หรือเปล่าอันนี้ ถ้าผิดขออภัยนะฮะ คือ volt div นะฮะตัวนี้เอาไว้ปรับ จริงๆแล้วเป็นสเกลการวัดนะฮะปรับโวลต์ในการวัดนะครับเช่นเราตอนนี้มันอยู่ที่2โวลต์ใช่ไหมฮะหมายถึงว่า1ช่องตารางเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมซูมกล้องอีกนิดนึงแล้วกัน หมายถึง1ช่องเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะขึ้นไปจากเส้นตรงกลางเนี่ยขึ้นไปด้านบนหรือลงมาล่างเนี่ย1ช่องเท่ากับ2โวลต์นะครับถ้า ตรงนี้อยู่ที่2โวลต์นะฮะถ้าเราปรับไปอีก ถ้าปรับขึ้นไปอีกเป็น5โวลต์เท่ากับว่า1ช่องเนี่ย1ช่องสี่เหลี่ยมเนี่ย ขึ้นไปด้านบนหรือว่าลงมาด้านล่างเนี่ย1ช่องเท่ากับ5โวลต์แต่จริงๆในการ test สาย scope ตรงเนี้ยเขาต้องใช้ฟังก์ชันDC นะแต่ว่าผมขี้เกียจปรับ นะครับผมก็ใช้ AC นะครับจริงมันจะมีปุ่มปรับดูด้านบนนะฮะ เห็นไหมฮะกล้องมันไม่โฟกัสให้ เป็นสวิตช์ DC AC จริงๆก็ปรับไปที่ฟังก์ชัน DC นะครับ นะฮะถ้าเราปรับขึ้นไปอีกนะครับ1ช่องเท่ากับ10โวลต์นะฮะขึ้นไปอีกได้สูงสุด20โวลต์หมายถึงว่าช่องละ20โวลต์นะฮะ ก็เราก็ต้องปรับให้พอดี นะครับเท่าที่เราอ่านได้ง่ายนะฮะ ถ้าปรับ20มันก็จะอ่านได้ยากนะครับถ้าเราปรับ พอดีนะฮะ1โวลต์ก็ช่องละ1โวลต์อันนี้มันก็ขึ้นไปช่องกว่าๆก็เท่ากับ1โวลต์กว่าๆนะฮะเราอ่านที่ค่า V max นะฮะก็ได้นะครับจริงๆแล้วตรง VMS เนี่ยนะฮะ ถ้าเราปรับ DC VMS จะเป็น3ประมาณ 3.3 โวลต์ 3.4 นะฮะ นะครับอันนี้คือ ปรับ สเกลการวัดนะฮะ ก็ปรับให้พอดีแล้วกันจะได้อ่านค่าง่ายๆนะครับ ถ้าปรับมากเกินไปมันก็สูงเกินช่องไปเกินหน้าจอไปก็อ่านได้ยากนะฮะก็ปรับให้อยู่ในช่วงที่พอดี นะครับ ถ้าเรากดปุ่มนี้ไปหนึ่งทีนะฮะอาจจะเห็นว่า ตัวสีฟ้าๆมาอยู่ตรง ลูกศรตรงนี้นะครับ หมายถึงว่าตัวเนี้ย เอาไว้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะฮะเลื่อนลงหรือเลื่อนขึ้น รูปคลื่นนะฮะเพราะว่าบางทีเราเปิดตัวหนังสือไว้นะฮะตัวหนังสือข้างต่างเนี่ยมันบังเห็นไหมฮะบังรูปคลื่นไปหน่อยหนึ่งเราก็เลื่อนลงมาก็ได้นะครับ เลื่อนขึ้นไปก็ได้นะฮะ ประมาณนั้นนะฮะถ้ามันเลื่อนช้านะครับมันหมุนหลายรอบหน่อยกว่าจะไปนะครับปุ่ม adjust เนี่ย ADJ ปุ่มปรับตัวเนี้ย มันสามารถกดตรงกลางได้นะฮะเรากดไปหนึ่งที เดี๋ยวในกล้องไม่เห็นนะ นะฮะปุ่ม ADJ ตัวเนี้ยนะฮะปรับซ้ายฝาเนี่ย นะครับ เรากดไปหนึ่งทีนะฮะมันจะมีลูกศร ขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะ หมายถึงว่าเวลาเราเลื่อนเนี่ยมันจะเร็วขึ้นเห็นไหมฮะ นะครับเราก็สามารถเลื่อนได้เร็วขึ้นนะฮะพอเสร็จแล้วเราก็กดไปหนึ่งที นะฮะแต่ว่าถ้าเราไม่กดเนี่ยเวลาเลื่อนมันจะช้า นะครับ โอเคก็ปุ่มแรกก็ใช้ควบคุมเพียงเท่านี้นะครับ ปรับโวลต์กับปรับขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงของรูปคลื่นนะครับมาปุ่มที่2นะฮะ ที่มันเขียนว่า sec diff นะฮะ หรือ time diff นะฮะปุ่มนี้คือเอาไว้ปรับ ค่าเวลานะครับ ใน ความถี่ที่เราวัดเนี่ยนะฮะแต่ละความถี่มันไม่เท่ากัน นะครับที่เราวัดเนี่ยรูปคลื่นมันอาจจะ อ่านไม่ได้นะฮะมันอาจจะใหญ่เกินไป นะครับหรือมันอาจจะเล็กเกินไปสมมติว่าผมปรับ อย่างเงี้ยมันเล็กเกินไปใช่ไหมฮะเราก็ปรับค่าเวลาเพื่อที่จะขยายรูปคลื่น เพื่อจะได้ดูรูปคลื่นได้ง่ายๆนะฮะว่ารูปคลื่นมันเป็นลักษณะไหนนะครับแต่ว่าบางทีเราไปวัดบางความถี่นะฮะรูปคลื่นมันอาจจะใหญ่เกินไปอย่างเงี้ยนะฮะเราก็อ่านได้ยาก นะครับเราก็ปรับ time diff เนี่ยให้รูปคลื่นมันอยู่ในช่วงที่เราอ่านได้ง่ายนะฮะ นะครับ แล้วก็พอเรากดไปอีกหนึ่งทีนะครับสีฟ้ามาอยู่ตรงนี้นะฮะ ซึ่งรูปคลื่นเนี่ย ที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่อยู่ในหน้าจอมันมีเลยออกไปด้านข้าง เลยออกไปด้านข้างได้อีกนะฮะ เรา จะอ่านรูปคลื่นที่มันอยู่ด้านข้างบางทีมันเกินจอไปเราก็ต้อง นะครับเลื่อนมันดูนะฮะโดยการหมุนซ้ายหมุนขวานะฮะเห็นไหมมันเลื่อนได้เห็นไหมฮะ แต่ว่าถ้ามันช้าเลื่อนช้าเรากดตรงกลางไปหนึ่งทีนะฮะ เพื่อเลื่อนดูรูปคลื่น นะครับ เห็นไหมฮะ นะฮะปุ่ม นี้ก็ใช้ควบคุมฟังก์ชัน2อย่างคือเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา หรือว่าบางทีมันอยู่ไม่ตรง นะครับหมายถึงว่ารูปคลื่นมันอยู่ไม่ตรงตำแหน่งตรงกลางเนี่ยเราก็เลื่อนให้มันตรงแค่นั้นนะครับ โอเคนะฮะปุ่มนี้ใช้ควบคุม2อย่างนะฮะควบคุมค่าเวลากับเลื่อนรูปคลื่นไปซ้ายขวา นะครับปุ่มที่3 trigger นะครับปุ่มนี้ควบคุมหลายอย่างนะครับ สามฟังก์ชันมั้งนะฮะ ก็คือเรากดไปหนึ่งทีเห็นไหมฮะตรงนี้เป็น auto นะฮะ auto คืออะไรนะครับ auto คืออะไรอ่ะเดี๋ยวผมปลดสายวัดก่อนนะ นะฮะ auto คือ สัญญาณนะฮะการวัดสัญญาณ auto นะครับเวลาเราจิ้มวัดเนี่ยนะฮะมันก็จะวัดรูปคลื่นให้เราเวลาเอาออกมันก็จะเคลียร์หน้าจอนะครับ เวลาเราจิ้มมันก็จะวัดเห็นไหมฮะเอาออกก็จะเคลียร์ นะฮะ อันนี้คือ auto นะฮะ นะครับแล้วก็หมุนไปอีกนะฮะมันจะมี NORM เข้าใจว่าน่าจะเป็น normal นะ normal นะฮะ คือฟังก์ชันเนี้ยนะฮะเวลา ไม่วัดนะครับมันก็จะไม่มี มันก็จะหน้าจอมันก็จะนิ่งปกติไม่มีการ เคลื่อนไหวใดๆแต่ว่าเวลาเราจิ้มวัดสัญญาณเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะวัดสัญญาณให้ นะครับพอเราเอาสายวัดออกมันจะล็อกไว้ให้นะฮะล็อกค่าสัญญาณต่างๆไว้ให้ นะครับพอเราจิ้ม มันก็จะเริ่ม จับสัญญาณใหม่นะฮะพอเอาออกมันก็จะล็อกไว้ให้นะครับ อันนี้คือ normal แล้วหมุนไปอีกนะฮะ จะเป็น sync อันนี้ไม่มั่นใจว่ามันย่อมาจาก synchronize หรืออะไร นะครับ SING sync นะฮะ ค่านี้นะครับมันจะเป็นการล็อกคลื่นช่วงเวลาสั้นๆนะฮะบางทีงานซ่อมเนี่ย งาน ซ่อม อุปกรณ์บางอย่างนะฮะบางทีมันเปิด ทำงานมันทำงานแค่แป๊บเดียวนะฮะบางทีเราวัดคลื่นยังไม่ทันเห็นเลยว่ารูปคลื่นมันเป็นยังไงนะครับมันก็ตัดไปแล้วนะฮะ อย่างซ่อมพวกทีวีอย่างเงี้ยที่เปิดแล้วทำงานเปิดแป๊บเดียวแล้วมันตัดนะฮะ บางทีเราอ่านรูปคลื่นไม่ทันนะครับเราก็ใช้ฟังก์ชัน sync ตัวนี้นะฮะเวลาเราจิ้มวัดเนี่ย นะครับ มันจะล็อกรูปคลื่นไว้ให้เห็นไหมฮะ ถึงแม้ว่าสัญญาณจะมาแวบเดียวแต่ว่าฟังก์ชันนี้มันจะล็อกไว้ให้ เราก็จะสามารถเห็นรูปคลื่นได้ว่าในเสี้ยววินาทีที่ อุปกรณ์พวก IC หรืออุปกรณ์กำเนิด สัญญาณเนี่ยมันทำงานเนี่ยมันปล่อยรูปคลื่นแบบไหนออกมานะครับ แต่ว่าถ้าเราจะวัดใหม่เราต้องกดปุ่มโอเคเพื่อรันใหม่อีกทีหนึ่งแล้วก็วัดเห็นไหมฮะพอวัดแล้ว มันจะล็อกรูปคลื่นไว้ให้ นะฮะแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันล็อกอยู่อย่างนี้เรามองไม่เห็นนะครับเราก็สามารถใช้ปุ่มเนี้ยเลื่อนดูได้นะฮะเห็นไหมฮะเลื่อนมาดู นะครับ นะฮะสามารถเลื่อนกลับมาดูได้ว่ารูปคลื่นมันเป็นยังไงนะฮะ นะครับถ้าจะวัดใหม่แล้วก็ต้องกดรันอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ บางทีเราจิ้มรอไว้แล้วก็เปิดอุปกรณ์ที่เราซ่อมนะฮะพอมันปล่อยสัญญาณมาปุ๊บเจ้าตัวฟังก์ชันนี้มันก็จะจับสัญญาณไว้ให้นะฮะจับไปแล้วล็อกคลื่นไว้ให้ นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวผมตั้งกลับเป็น auto แล้วกันนะครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันนะฮะ อันนี้ อีกหนึ่งฟังก์ชันของตัวปุ่มนี้นะครับ คือ เดี๋ยวผมใส่ สายหนีบก่อน ในกรณีที่เราวัด สัญญาณแล้ว รูปคลื่นมันวิ่งแบบตอนแรก นะฮะ รูปคลื่นมันวิ่งซ้ายวิ่งขวาเดี๋ยวผมลองปรับให้ดูมันวิ่ง ที่เราวัดสัญญาณออกมาแบบนี้นะครับรูปคลื่นมันวิ่ง การอ่านค่าการดูรูปคลื่นสัญญาณมันก็ดูได้ยากนะครับ เราจะทำยังไงนะฮะก็กดปุ่มเนี้ยนะฮะปุ่ม trigger เนี่ยกดไปเรื่อยๆนะครับ กดจนมันขึ้นตรงนี้เป็นสีฟ้าๆนะฮะเราก็ปรับขึ้นลงเห็นไหมฮะปุ่มสีฟ้ามันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะฮะปรับไปจนรูปคลื่นมันนิ่งนะฮะ ถ้ามันเลื่อนเราก็ปรับไปจนมันนิ่งถ้ามันเลื่อนได้ช้าเราก็กดปุ่มตรงกลาง ทีหนึ่งเพื่อเลื่อนปรับให้มัน เร็วขึ้นเห็นไหมฮะ แต่ถ้า สมมุติว่า เราขี้เกียจปรับนะฮะ ก็ให้กดปุ่ม trigger เนี่ยแช่ไว้ประมาณ 3-4 วินะครับ เจ้าตัวเนี้ยมันก็จะปรับคลื่นให้นิ่งอัตโนมัตินะฮะลองดูนะฮะกดแช่ไว้ ประมาณ2-3 วินะครับมันก็จะล็อกรูปคลื่นให้นิ่ง นะฮะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะฮะกดไปเรื่อยๆจนมันมากรอบสีฟ้ามันมาอยู่ตรงนี้นะฮะมันจะเป็นลูกศร ลงนะครับ คือตรงนี้เอาไว้กลับรูปคลื่นกลับขึ้นกลับลงนะฮะตัวรูปคลื่นนี่เดี๋ยวผมลองปรับให้ดูนะฮะเห็นไหมฮะอันนี้กลับขึ้นไปข้างบน นะครับหมุนอีกทีนะกลับลงมาข้างล่างนะฮะ เห็นไหมฮะ นะครับ ก็ จะประมาณนั้นนะฮะ อีกตัวหนึ่งปุ่มโอเคนะฮะปุ่มโอเคตรงเนี้ยมันเอาไว้ล็อกรูปคลื่นนะครับเวลาเรา วัดค่าแล้วนะฮะ เราก็กด โอเคไปทีเห็นไหมฮะมันจะล็อก คลื่นไว้เราก็เอาค่าที่ล็อกเนี่ยมาอ่านได้ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องจิ้ม สายวัดคาไว้นะครับพอเรากดอีกทีมันก็จะปลดล็อกนะฮะพอกดอีกทีหนึ่งก็จะล็อกประมาณนั้นนะครับปุ่มโอเค อีกฟังก์ชันหนึ่งของปุ่มโอเคคือปิดตัวหนังสือค่าต่างๆบางทีมันบังหน้าจอนะฮะเราต้องการดูรูปคลื่นเต็มๆเนี่ยเห็นไหมมันบังอยู่หน่อยหนึ่งเนี่ยเรากดแช่ไว้ประมาณ 2-3 วิ นะครับ มันก็จะปิด เห็นไหมฮะ ปิดตัวหนังสือเราก็สามารถเห็นรูปคลื่นได้เต็ม นะครับเราจะเอากลับมา จะเอาตัวหนังสือกลับมานะฮะก็กดแช่ไว้ นะครับ ตัวหนังสือก็จะกลับมาค่าต่างๆเราก็สามารถอ่านได้จากตรงนี้ นะครับ มันมีอีกตัวหนึ่งแต่ผมไม่มั่นใจนะฮะว่ามันเป็นฟังก์ชันอะไร นะครับ โดยการกดปุ่ม ADJ ตรงกลางแช่ไว้นะฮะ สักพักมันขึ้นตรงนี้นะฮะ TSM 0.1 โวลต์ นะครับกดอีกทีนึงเป็น 3.3 กดอีกทีหนึ่งเป็น 0.1 นะฮะ ตรงนี้ไม่รู้ว่า มันเอาไว้ ทำหน้าที่อะไรนะฮะ ก็การใช้งาน ต่างๆของปุ่มต่างๆก็จะมีเท่านี้นะครับ ก็เบื้องต้นก็จะมีเท่านี้แหละนะฮะสำหรับ mini scope ไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ มันก็ทำให้เรา ใช้งานได้ครบครันเหมือน scope รุ่นใหญ่ๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองวัดดูสัญญาณกันหน่อยว่ามันวัดได้เที่ยงตรงแค่ไหน นะฮะ ทีนี้มาดูสาย probe อีกหน่อยนึงนะฮะ ให้ดูสาย probe สาย probe สาย probe แล้วแต่จะเรียกเนาะ นะครับสายวัด นะฮะ สายวัดเนี่ย นะครับถ้าเป็นสายตัวเนี้ยมันจะมี x1 กับ x10 นะฮะถ้าเราต้องการวัดแรงดันที่สูงขึ้นที่ scope ตัว scope ไม่สามารถวัดได้เนี่ยเราก็ปรับไปที่ x10 นะฮะ เพื่อลดทอนสัญญาณลง10เท่านะครับแต่ทีนี้การใช้งานตรงเนี้ยบางท่านอาจจะยังไม่รู้ นะครับแต่บางท่านอาจจะรู้แล้วนะฮะ คือ x1 x10 เนี่ยนะฮะก็คนที่ใช้ scope ก็รู้แล้วแต่ว่ามันจะมี อีกจุดหนึ่งนะฮะที่เราจะต้องปรับแต่งเมื่อเราปรับไปที่ x10 นะครับคือ เมื่อเราปรับไป x10 แล้วใช่ไหมฮะ ให้เราลองเกี่ยววัดสัญญาณใหม่นะครับ นะฮะลบเนี่ยสัญญาณมันจะถูกลดทอนไป10เท่านะฮะเราลองปรับโปนดิฟใหม่ ปรับ B diff arm diff นะครับ เมื่อเราใช้ x10 เนี่ยนะฮะ สัญญาณ สี่เหลี่ยมตรงเนี้ยบางที ตัวสายเนี่ย นะครับมันอาจสัญญาณที่วัดออกมามันอาจจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมนะฮะ ให้เราปรับนะฮะมันจะมีจุดปรับ ค่า C นะครับอยู่ที่สายอยู่ตรงนี้นะฮะเห็นรูไหมฮะ ตรงเนี้ยนะครับมันสามารถปรับ รูปคลื่นของสัญญาณ ของสายให้พร้อมใช้งานนะฮะที่มัน เดี๋ยวผมลองปรับใหม่หน่อย เนี่ยเห็นไหมฮะ สัญญาณตรงเนี้ยมันจะเบี้ยวเบี้ยวนะครับบางทีมันไม่เป็นสี่เหลี่ยมมันจะเบี้ยว ให้เราปรับตรงเนี้ยค่า C ตรงเนี้ย ปรับหมุนขึ้นหมุนลงจนสัญญาณมันเป็นสี่เหลี่ยมถึงจะพร้อมใช้งาน นะครับถ้าเราไม่ปรับเนี่ย รูปคลื่นที่เราเอาสายเส้นนี้ไปวัดเนี่ยมันอาจจะผิดเพี้ยนได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องปรับค่า C ตรงเนี้ยในกรณีที่เราใช้ x10 นะถ้าใช้ x1 ปรับไม่มีผล นะฮะแต่ว่าถ้าใช้ x10 เนี่ยต้องปรับแต่งสายโผล่ก่อนใช้งานนะครับ เดี๋ยวลองเทสวัดคลื่น ทรายกันหน่อยนึงนะฮะวัดคลื่นสัญญาณจาก สัญญาณเสียงจากโน้ตบุ๊กดูเทียบดูหน่อยหนึ่งว่ามันเที่ยงตรงแค่ไหน นะครับ วัดสัญญาณ 1K นี่แหละที่เป็น sine wave 1 กิโลเฮิรตซ์นะฮะ นะครับ สัญญาณ1กิโลเฮิรตซ์นะฮะ sine tone ว่าดูว่า scope มันจะวัดได้ตรงไหม มีสัญญาณออกมาหรือยังเอ่ย โอเค สัญญาณไซน์1กิโลเฮิรตซ์นะฮะ นะครับอ่านจาก ค่า scope นะฮะสามารถวัดได้ตรงนะฮะ1กิโลเฮิรตซ์นะครับแต่นั้นอาจจะไม่ค่อยนิ่งหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าก็สามารถวัดออกมาได้ตรงนะฮะ1กิโลเฮิรตซ์ นะครับ เดี๋ยวลอง สัญญาณ ความถี่อื่นดูบ้างนะฮะอันนี้1กิโลเฮิรตซ์นะครับ ออกมาได้ตรงนะฮะลองดู2กิโลเฮิรตซ์ดูบ้างนะฮะ อันนี้เป็น 2K นะครับ นะฮะอ่านได้2กิโลเฮิรตซ์พอดีเลยฮะ ลองดู 4K ดูบ้างนะครับ ตรงไหม นะฮะอันนี้เป็น4กิโลเฮิรตซ์นะฮะ วัดได้ 4K พอดีเลยฮะ ลอง 8K ดูบ้างนะครับ อันนี้เป็น8กิโลเฮิรตซ์นะฮะ ก็วัดได้ 8K พอดีเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูสัญญาณคลื่นไซน์ต่ำๆดูบ้างนะครับ เอา เท่าไหร่ดีเอา50เฮิรตซ์แล้วกัน50เฮิรตซ์ ดูว่ามันจะวัดได้ตรงไหม50เฮิรตซ์ นะครับพอเราปรับ วัดสัญญาณ50เฮิรตซ์เนี่ยนะฮะ ลองปรับ time diff เพื่อที่จะอ่านคลื่นมันเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นสัญญาณ50เฮิรตซ์นะฮะ นะครับก็ อ่านได้ตรงเป๊ะเลยนะฮะ50เฮิรตซ์ นะครับก็ถือว่าโอเคเลยฮะ mini scope ตัวนี้สามารถ วัดสัญญาณได้ตรงเป๊ะเลยนะครับ จริงแล้วมันอยู่ที่โน้ตบุ๊กด้วยนะ ตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้ก็ปล่อยสัญญาณ คลื่นทรายคลื่นเสียง นะฮะออกมาได้เที่ยงตรงนะครับ scope ก็สามารถวัดได้ตรง นะฮะ ทีนี้ลองวัดสัญญาณอื่นๆดูบ้างลองวัดสัญญาณสามเหลี่ยมกันดู นะครับเดี๋ยวผมปลดสายก่อน นะฮะเดี๋ยวจะลองวัดสัญญาณสามเหลี่ยม จากตัวนี้ นะครับตัวนี้เป็นภาคจ่ายไฟ DC to DC นะฮะมันมี IC ใช้ IC TL 494นะครับเดี๋ยวเราลองวัดสัญญาณสามเหลี่ยมดูว่าสโคปมันจะวัดออกมาได้ หรือเปล่านะฮะ ครับเดี๋ยวเราเปิดให้มันทำงานก่อน ทำงานแล้วนะฮะลองจิ้มที่ขา IC ดูสัญญาณรูปสามเหลี่ยมนะครับ นี่นะฮะสัญญาณรูปสามเหลี่ยม ความถี่ 40 กิโลเฮิรตซ์นะฮะ ค่า duty อยู่ราวๆ 48% นะครับก็สามารถวัดได้ นะฮะแต่ว่าถ้าเราไม่อยากจิ้มแช่ไว้เนี่ยนะครับ ก็ ตั้งตรงนี้ให้มันเป็น normal นะฮะ นะครับแล้วเราก็จิ้มวัดมันก็จะล็อกค่าไว้ให้เรานะครับ นะฮะ พอจิ้มแล้วเอาสายออกได้เลยนะฮะ ค่ามันก็จะล็อกไว้ให้เรานะครับพอเราจิ้มจุดอื่น นะฮะถ้ามันมีสัญญาณเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะอ่านให้เราใหม่ นะฮะ โอเคครับ การใช้งานเบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้นะฮะ นะครับสำหรับมินิออสซิลโลสโคปนะฮะผิดพลาด ประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะฮะ ก็คลิปนี้หวังว่า น่าจะมีประโยชน์สำหรับ ท่านที่ซื้อมินิออสซิลโลสโคปมาแล้วไม่รู้ว่ามันใช้งานเบื้องต้นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ